ตอนบ่ายๆจ้ามื้อนี้ยายโสสิไปทางใดจ้า มื้อนี้ว่าสิออกไปเล่นน้ำหมู่จ้ะพี่น้อง มื้อวันพักผ่อนเนาะวันว่างๆจ้า พูนละบ้านหมู่ก็อยู่ไกลๆพูนละจ้าอยู่ในป่าในดงพูนละจ้า ซั่วสิไปหากันได้เนาะซั่วสินัดกันได้จังซี่นะนัดกันไว้ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนพุ่นพี่น้อง หัวกะว่างหัวกะสิมาพ้อกันเนาะเบิ่งบรรยากาศไปนำทางมื้อนี้อากาศดีดีจ้ะพี่น้อง บ้านนางกะ ออกจากหนทางใหญ่มาแล้วก็ เข้าหนทางน้อยมาจ้ะพี่น้อง ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ลัดป่าลัดหยังไปเนาะ นี่แหละจ้ะ นี่ก็มาถึงหมู่บ้านเขาเจ้าแล้วพี่น้อง ก็เป็นบ้านนั่นบ้านนี่ก็คือจังบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง เป็นหมู่ด้านหมู่บ้านหมู่นั่นหมู่นี่เป็นนั่น เป็นเขตจังซี่นะ ทางนี้เขาเจ้าอยากไกลไกลเมืองจักหน่อยเนาะเขาเจ้าอยู่ฝั่งติดฝั่งทะเลจ้ะ โอ้บรรยากาศบ้านเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเขาเจ้า อากาศดีอีหลีจ้ะ หน้านี่เป็นตาอยู่ตัว อันนี้มันเฮียนหรือเป็นหยังเนี่ย เฮียนคนเนาะ มีคนมีคนรวยคนทุกข์คือบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง คนรวยแน่เขาเจ้าก็มีบ้านหลังใหญ่ก็คือกันนั่นล่ะทั่วโลกเนาะบ่ว่าฝรั่งบ่ว่าคนไทยจ้ะพี่น้อง อากาศเย็นดีหลายจ้ะ จ้าตอนนี้ก็มาฮอดบ้านหมู่เลยจ้ะพี่น้อง เพิ่นกำลังสิปิ้งย่างกันจ้ะบ้านแกติดทะเลเนาะเป็นตาอยู่แฮงจ้ะ มาปีละเที่ยจ้ะ ปีละเที่ยสองเที่ยห้าลางเที่ยก็เลยเนาะคันว่างก็นัดกันจ้ะ ไปยายโสสิพาไปลงไปเบิ่งทะเลจ้ะพี่น้อง ทะเลสวีเดนจ้ะ อืม อันนี้หนทางลงไปทะเลจ้ะ เงียบสงบดีเนาะ แคทไปไหนอ่ะ
นู่นเดินมาหน่อย
คนที่อยู่ที่ที่นี่มันก็ชินแล้วนอนก็ไม่อยากดูคนนานๆถึงมามันก็อยากดูเนาะ เอาดอกอันนั้นไปไหนหมดอ่ะ
โอ้
มันยังไม่ขึ้นใช่ไหม
ยังไม่ขึ้นเต็มที่
เออดอกอันนั้นไหมพี่น้องดอกอันอีหยังบ่ยายโสบุริอีหยังก่อรูพินนะ ถ้าเป็นภาษาสวีเดนนั่นเป็นอันยาวๆจนโหลดคือจังดอกธูปเฮานี่พี่น้อง ดูบรรยากาศธรรมชาติจ้า เสียงนกเสียงหนู หน้าร้อนมีคนเช่ามาเช่าไหมนี่น้อง
มีจ้ะ
ใช่ไหม ปีนี้เขาจองยัง
มีจองบ้างแล้ว
เออ เขาอยู่นานไหมนี่
ก็อยู่ประมาณสองคืนสามคืน
อืมนั่งนี่เอ่ออพาร์ตเขาเรียกอะไรน้อง
บังกะโล
เออเขาบังกะโลติดทะเลคนเซาจ้ะพี่น้อง ปะเราไปเต้น ติ๊กต็อก กัน พุ่น <laughs>
กันสองคน
บังไว้อันนี้ที่เขาเล่นเขาตีกอล์ฟใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ไม่มีคนมาตีเลยวันนี้ ติดทะเล
วันนี้ไม่มี เดี๋ยวก็มีแต่เย็นๆบางที
อืมอันสวิตเองเด้อพี่น้องบ่มีคนมาเก็บบัตรคือบ้านเฮาได้จ้า นี่ล่ะบ้านนี้เขาเจ้า เวลาขายของเนาะเวลาขายของก็ เอาของตั้งไว้แล้วก็สวิตช์ให้เลยเนาะ
เราต้องไว้ใจคนไม่ต้องไปว่า
อืม บ้านนี้เขาเคารพ โอ้ทะเลเป็นตาอยู่แท้พี่น้อง
มีแบบคนไทยไหม
ยายโสมายางเลาะหมู่บ้านเขาเจ้าพี่น้องให้หมู่ขึ้นไปเทิงบ้านก่อนจ้ะ โอ้ดอกไม้ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ดอกไม้ธรรมชาติ ดอกอันนี้งามงามเลยจ้ะเวลาเพิ่นขึ้นมานี่นี่ก็สิเป็นประมาณนี้แหละจ้ะ นี่ ฟังทางนั้นก็มีบ้านคนเด้จ้ะ บ้านคนเขาเจ้าก็มีเรือแต่ละหลังก็มีเรือ มีเรือหาปูหาปลาจ้ะพี่น้องคือบ้านเฮานี่แหละจ้ะ ฟังทางนี้ก็บ้านคน จ้ะพี่น้องมื้อวันหยุดจังค่อยได้มาเนาะมื้อใดก็ถ้าพาแต่พี่น้องไปเก็บผักหลายเปลี่ยนบรรยากาศจ้า เปลี่ยนบรรยากาศซุ่มผู้ชายก็เขาเจ้าก็กำลังปิ้งย่างกันอยู่เทิงพุ่นจ้ะ อยู่บ้านหมู่หั่นล่ะแฟนน่ะ ยายโสกับอัน แฟนแกกำลังสิปิ้งย่างกันจ้า มื้อนี้ก็มากันสองสามคนจ้ะ สองสามคนผู้ใดก็ว่าบ่ว่างบ่ว่างจ้ะ ไผก็ฟังใส่เวียกใส่งานใส่ก็คือบ้านนั่นแหละจ้าหาอยากหากิน อู้พี่น้องมึงดูพุ่น บรรยากาศบรรยากาศ นี่แหละจ้าผู้ใดมักเงียบมักสงบก็เป็นตาอยู่จ้ะพี่น้องเมืองนอกนะ ไผมักเงียบมักหยังก็เป็นตาอยู่จ้ะ ทางเขาเจ้าก็บ่เส้นใหญ่ได้จ้ะพี่น้องเส้นน้อยๆเส้นพอหลีกรถหลีกกันได้นี่แหละจ้ะแนวหนทางเข้ามาในหมู่บ้านเนาะ ดอกไม้ธรรมชาติ ดอกอันนี้หอมหอมเลยจ้ะ นี่อยู่หน้าบ้านหมู่ เดี๋ยวยายโสสิย่างขึ้นไปหากินข้าวกันจ้ะพี่น้อง เลยจ้ากินข้าวอิ่มแล้วจ้ะ มื้อหน้าจังสิมาใหม่จ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that.
It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every